สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่องพัตตาพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้เราก็เดินทางมาพักผ่อนที่ จันทบุรีแต่เรามาพักที่ระยองนะคะ โรงแรมเนี่ย <coughs> ภาษาอังกฤษอ่านไม่ค่อยออก ที่ระยอง ตอนนี้ก็ เช้าละเมื่อคืนมาดึกไม่ไหวถ่ายไม่ทันก็เลยมาเปิดกล้องตอนเช้านะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ อาบน้ำ แต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะลงไปทานมื้อเช้ากันนะคะไปค่ะ ไปหากินข้าวกินกาแฟด้านล่างกัน ห้องซ้ำก็จะมี น้ำดื่มกาแฟบริการ ตู้เย็น มีน้ำให้2 ขวดกินไปแล้วขวดหนึ่ง อันนี้ต้องเอาออกด้วยใช่ไหม
เอาไปสิสำคัญเลยเนี่ย
ปิดไฟด้วย
ต้องออกห้อง
ปิดไฟด้วยมา ไปเปิดผ้าม่านไว้สว่างละ เห็นยังเนี่ย
เอาเลย
อันนี้ห้องไอ้ฝนไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเขา
อันนี้ห้องพี่ป๊อป ตื่นยัง ไปดูมุมนี้ก่อน ไปดูมุมนี้กัน
มีกล้อง มีกล้อง
ก็มีสิโรงแรมใหญ่ขนาดเนี้ย
อ๋อ
มาโอ้ย
มีทะเล
มีแต่สวนยางอะนู่นมองเห็นทะเลไกลๆนู่นนะ อุ้ยบ้านนี้เลี้ยงอะไรนะเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเหรอ นู่นจะอันนู้นจะเป็นอะไรเมืองเหรออำเภอเมืองเหรอ เราก็ไม่เคยมานะคะ
เราอยู่แถวปลวกแดง
เพื่อนๆ ก็ครั้งแรกของเราที่มา ภาคตะวันออก
อ่ะ
ไปกินข้าวกัน อุ๊ยไฟ กระพริบ นี่ข้างในนี่เหรอ ปะ นี่ มีอะไรมั่งเอ่ย ข้าวต้ม แกงเขียวหวาน อันนี้น่าจะเป็นข้าวต้ม ต้มจืด นี่ข้าวต้ม กินข้าวต้มดีกว่า ข้าวผัดก็มี ด้านนี้จะเป็นขนมปัง ด้านนี้สลัด กินข้าวต้มดีกว่า
เดียว
เอา ไข่ เพื่อน หันหน้ามาหน่อย
อ๋อนี่มีกาแฟอยู่
ใช่ อันนั้นกาแฟสดอันนี้กาแฟชง อันนี้ร้อน ร้อน
อันนี้น้ำร้อน
อันนั้นใช่ถ้าตัวเองกินแบบชงก็เอาน้ำร้อนนั้น ส่วนนี้จะเป็น มาค่ะเพื่อนๆทานมื้อเช้าด้วยกันนะคะวันนี้ กินข้าวต้มอันเนี้ย ต่อด้วยสลัด สลัด สลัด เบคอนมันเหลือไง ก็เลยไปเอาผักมาใส่ แค่นั้นเอง เอาน้ำราด เบคอนเราอยู่ด้านล่าง นี่ กินผักเยอะๆ ผิวพรรณจะได้สวย สวยงาม น้ำสลัดอร่อยมากอะ หอมงาคั่วมาก น้ำสลัด
กล่องนั้นน่ะจะซุกเอาไว้ใต้เตียงค่ะส่วนของมีค่าก็อยู่หัวเตียงสมัยก่อนน้องเนี่ยเคยเก็บเอาไว้แล้วน้องก็บอกว่าขนาดแอร์เสียนะยังไม่กล้าให้ช่างเข้าบ้านเลยน้องสาวบอกว่าคุณมันไม่กล้าให้ใครเข้ามาแต่ว่าครั้งตอนกู้ภัยมาเก็บศพมันหายไปหมดเลยคุณตาก็สงสัย
กล่องไอ้ขนมอ่ะกล่องขนมที่ทานหมดแล้วแล้วเอาซองใส่ไปในนั้นแล้วก็ไว้ตรงหัวเตียงเลยแล้วบางทีหลายเดือน3 เดือน 4 เดือนบางทีก็3 เดือนแล้วก็มาดูที